สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อัพสนักนะครับเป็นทะเลสาบนะครับท่านผู้ชมครับ ตามที่ คลิปที่แล้วนะครับที่คลิปที่ผ่านมานะครับ คุณมาร์คเขาจะมาทำผัดกะเพรานะครับ แต่ว่าวันนี้ เรามาอยู่ที่อัพสนักเพื่อที่จะหาอะไรบางอย่างให้คุณมาร์คได้ผัดกะเพรานะครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามชมนะครับเดี๋ยวผม จะให้ท่านผู้ชม ชม 360 องศานะครับของทะเลสาบตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เป็นทะเลสาบที่ สวยพอใช้ได้นะครับ ออกไปทางไกลทางเทือกเขาทางโน้นนะครับท่านผู้ชม มีท่าเรือด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ นะครับเชฟคำแหล่เราลงไปเก็บหอยนะครับท่านผู้ชม ได้ไหม โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ได้แล้วครับ
ครับดูความสดไม่สดครับ โอ้นี่ไม่เกี่ยว
ตอนนี้เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ
นี่ครับ สดๆครับโอ้โห โยกปี๊ด ช้อนแทะเลยพี่มัก นี่ครับ หลังจากเราลวกหอยเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่มัก จากนิวคาสเซิล ทำ ผัด กะเพรา หอย
หอยสดนะครับ
<laughs> หอยมาจากไหนคุณมักนี่เอามาจากไหน
ครับมา เลเซเลเซ เลเซเลเซน้ำเลยนะครับ น้ำลูเซิร์นทะเลลูเซิร์นนะครับ
โอ้โหครับเนื้อเต็มเต็มสดสด พี่บอกอธิบายเลย บอกไปน้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรา ไปหาหอยกันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราแกะเนื้อเรียบร้อย ตอนนี้คุณมาร์กนะครับ ของเราก็พร้อมที่จะผัดแล้วนะครับ คุณมาร์กได้โขลกพริกกับกระเทียมเข้าด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะมีพริกนะครับ กระเทียมคุณมาร์กจะใส่หอมใหญ่ด้วยนะครับ ผัดกะเพราหอย ทะเลสาบ
จากอัพ
อัพหนักนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
เครื่องปรุงนะครับท่านผู้ชมก็จะมีน้ำมัน น้ำปลาน้ำมันหอยนะครับ คุณมาร์คใส่ นี่ครับซอสฝาเขียวด้วยนะครับ
ครับ Today we make the ผัดกะเพรา หอยสดนะครับ But first we're going to do the ไข่ดาว Okay, so we got the น้ำมันนะครับ So we got the ไข่นะครับ We got the มีไฟร้อนมาก
ครับเราใช้แบบธรรมชาตินะครับ วันนี้ คุณมาร์คจะมาทำไข่ดาวก่อนนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยไม่เปิดนะครับ
โอ้ยฝรั่งลืมเปิดฝา <laughs> โอ้ยร้อนมากเลย
Okay, so
โอ้พอแล้วใช่ไหมโอ้แรม
เอาเยอะแยะเนี่ยนะครับ รอหน่อยนะครับ
มัดมีผ้าไหม
โอเคไหมครับ
อ้าวตอนนี้
so มีไข่นะครับฮะโอเคมีน้ำมัน
มักจะเริ่ม
นี่เลย โอเค
ตอนนี้คุณมาร์คทำไข่ดาวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้ว
โอ้เนี่ยกระทะแบบธรรมชาตินาทัวขนาดเลยวันนี้
โอ้ยจริงๆนักตัวเนี่ย นะ
<laughs> นี่อะไรนะใช้
ไข่ดาว1 นาที2 นาทีนะครับ สุกแล้ว
คุณมาร์คบอกว่าไข่ดาวสุกแล้วนะครับ
โอ้ยร้อน โอเคพอแล้ว
ครับ
สวยงามมากครับ
Perfect.
โอ้
ทีเนี้ย มีพริก
ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของการผัดกะเพรานะครับ คุณมาร์คอธิบายเลยครับ
มีพริกกับกระเทียมนะครับ โอเคมีน้ำมันเนี่ยของไข่ดาวโอเคนะครับ
เอ๊ะไม่เอาน้ำมันออก
โอเค so เอาสีน้อยนะครับ
มาที่นี่
อ๋อเนี่ย
พอ พริกหอมเสร็จแล้วครับให้ คุณมัก
เอาหอมไปครับหอมใหญ่นะครับ
หอมใหญ่เอา มัก
โอเค
ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งเลยพอละมัก
อ๋อทุกอย่างนะใช่ไหม
สักครึ่งหนึ่ง มัก
ครึ่งหนึ่งอ๋อ
หน่อยมัก ครับ
โอเคหอมใหญ่สวยมาก เรามี หอยสดนะครับ ครับ มี ทะเลเนี่ยนะครับ
จับมาจากทะเลนะครับจับจากทะเลสาบนะครับ
พูดเลยพูดเลยมั้ย
ไป
ไฟมันไม่ได้
รอหน่อยนะครับ เอาร้อนหน่อยนะครับนะ
เพราะว่าเราใช้เตาถ่านนะครับท่านผู้ชมก็จะ รอนิดหน่อยนะครับคุณมาร์คบอก
ไม่มีเหมือนแกะนะครับนะ นี่มีไฟจริงๆนะ รอหน่อย2 นาทีนะครับนะ Start.
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่
โอเค
คุณมาร์คได้ผัดหอยใกล้จะสุกแล้วนะครับคุณมาร์คจะปรุงรสชาติแล้วนะครับตอนนี้ครับ
เนี่ยสุกนะครับนะ มีน้ำมันหอยนะครับนะ2 ช้อนนะครับ
น้ำมันหอย2 ช้อนนะครับ
โอเค
ครับ
มีน้ำปลา1 ช้อนนะครับ มี แม็กกี้ เอา1 ช้อนนะครับ
ครับ โอเค
อ๋อนะครับ
สีสัน
เอาลองหน่อยนะครับ
มักจะชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
อร่อยมาก เอาเค็มน้อยนะครับนะ
เพิ่มเค็มอีกนิดหนึ่งนะครับ
หนึ่ง โอเค
กำลังจะเค็มเลย
ฝรั่งรู้จักเค็มด้วย
อ่ะ
ฝรั่งเอาบอกว่าเอาอีกเค็มหน่อยใช่ไหมฝรั่งบอก
โอเค ลองอีกหนึ่งนะครับ
เออลืมผิวดำมันเลยนะสีสันนะ เอามาอยู่ในป่า
perfect เนี่ย
ไม่มีผิวดำ
perfect สุดยอดเนี่ย
แล้วนะครับ
เนี่ย
มาบอกชิมได้อร่อยนะครับ
มีกระเป๋าอีกนะครับ
Alles gut? Oh,
so นี่มีกระเป๋านะครับ
Wie geht's?
เอานี้
Chili. Chili.
30 วินาทีอะพอแล้วนะครับนะ Alright.
Schau it, schau it, schau it.
No more night. Ja, komm. Komm. Viel Spaß noch.
Perfect.
ครับตอนนี้
เสร็จไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ Enjoy นะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปกะเพราคุณมาร์คได้จัดทำได้สุดยอดมากครับคุณมาร์คชิมแล้วครับว่าอร่อยมากครับท่านผู้ชม
อร่อยมากมาก Right. ลองอีก
ใส่กะเพรา
Perfect สุดยอดมาก
อร่อยมากครับ ขอบคุณมากครับคุณมาร์คครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ Okay, tell me when you're ready. Okay, so เรียบร้อยนะครับ มี
โน้เดี๋ยวดู
ต้องย้ายไก่มาฝั่งนี้
เอากระเป๋าหน่อยนะครับโอ้ย ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ
นี่ไม่ไหนมัน
เพราะนั้น
เป๋ามี
จะไหม้นี่
หอมใหญ่มีทุกอย่างนะครับฮะ
น้ำมัน
ลองเลย
มันต้องไม่รู้
ข้าวมีไข่ดาว
เราใส่
Perfect. Enjoy นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
Thank you ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟต่างแดนนะครับ รอบหน้าคุณมาร์คจะมาทำอะไรอีก เดี๋ยวเรายังไม่ทราบนะครับโปรดติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย